สบายดีอีกรอบพี่น้อง เจดำมาซ้ำพี่น้องเจดำเป็นปอบ <laughs> นางมาค้นข่าวซอยพี่น้องเขาหมัดแล้วพอดีนางลงมาค้นข่าวได้ซองหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ป้าจนสิเป็นลมพี่น้องเอ้ย
อ้าวน่าใช่คือว่าเห็นอยู่มื้อ
แม่นงัวกินตีดำ
สบายดีพี่น้องเห็นอยู่เห็นอยู่สองอันมื้อ
ฮะ เขาไปเบิ่งดูขางพุ่นนะ สบายดีทุกคน
เห็นเลยเด้อมื้อน่ะสองอัน
ค้นข่าวได้ซองพี่น้องได้ซองโหลดเบิดพอดีเบิดเนาะ ข่าวที่เกี่ยวเมื่อวานได้ซองโหลดเท่านั้นได้พี่น้องเอ้ย
อืม
ใช้ดำ
เห็นสองอันว่าหั่นน่ะ
นี่นี่แกะได้นี่นี่นี่กูแกะมือนั้นยังได้นี่เอาโหลดเอาไว้ก็ฮักถิ่ม
มันมาอยู่อัน จงใจงู
งัวกินคะแนนนั่นน่ะ
เนี่ยยันงู
เป็นพอกแท็กบักติซะ ฮะ
บ่มันเพิ่นเหี่ยวนะ
ผู้ได้ผู้แนงผูกช่องอันบางใหญ่นึง ไปฮักเอาผูก
นั่นแหละแม่บักดำมันจะจะหาหน่อไม้ห้าสเตะไม่ได้
นั่นน่ะนะแนงใหญ่กว่าในมือสามอันผูก
สิลง
<coughs> ยับไปทางพุ่นยับไปทางพุ่น
สิลงไปโลก็หน่อไม้พี่น้องเอ้ยแล้วก็สิ สิขวมไป
เฮาถามว่าอ้าวมึงไปส่วนนั่นเอื้อยเสียมึงแกล้งหน่อไม้ติ บ่ว่าซั่น อืมอันผูกงัวอยู่แถวนั่นแหละว่าซั่น
ถ้าก็สิไปจังช่องเบิ่งอันเสี่ยวเอื้อย
อืมเห็นอยู่ เด้นั่นแหนงมันน่ะซะแหละกูแนมกันมาเห็นอยู่ นี่นะนี่ นั่นซะแหละ
โอ้ยแมงพะแนงหน่อไม้แข็งๆแนงหน่อไม้
เออกู
ไผ่ก็ยังว่าได้เฮ้ย
บ้าบัดแก้เข้าไปละอ่อนอุสวยอย่าได้ดำ อือ มีแต่เตรียมสิ ปกไว้พี่น้องเพราะว่าเบิ่งเครื่องผ้าเบิ่งซอยกันพี่น้องบ่ เตรียมสิปกไว้รอโหลดปั่นขาวเนาะโหลดปั่นขาวกับแป้งมาเลย ลูกชายกับกายลงไปปั่นของเด้เฮ้ยตูดนี่เฮ้ยบักใหญ่เฮ้ย นี่นี่ ไปปั่นของบัตรชีสว่างซองล้านว่าซั่นเนาะพี่น้อง หั่นน่ะนะแหนงน่ะก็บักใหญ่นะ
โทโท โทน้ำเฮ้ย
เด้น่ะเด้น่ะ
ในใส่แนงบักใหญ่นะ
น่ะกูโดอยู่น่ะหน่อไม้น่ะ เออ ฮักอันนั้นลุ่มๆแหน่มึงคือบ่ไปฮักทางพุ่น
มันก็หักบ่ได้เลยเฮ้ย
มันสิได้แต่ปลายได้หั่นน่ะ
มันก็จุกบ่ได้เลยเฮ้ย แล้วก็ตายมันก็เอาแล้ว
นั่นนั่นแหนงหน่อไม้นั่น
อืม
อืมเกือบหมักเสียมกินหัวกู
แนงน้อยๆก็ให้เอาบ้าง
อืมเอา นี่เขามาเหี่ยวใส่บ่เฮ้ยคือสุ่มๆ
จ้า
<laughs> นี่น่ะแหนงนี่ดำเอาละแม่นั่นบักใหญ่หนึ่งนั่น เห็นอยู่ ส่วนจะดำปิ้งไก่ขี้ขานนางวะเออขานก็บ่ต้องกินเอ้ย ให้พ่อบักไข่ให้พ่อบักไก่จับ เอามือสู่เมียมันปิ้ง <coughs> ไปเบิ่งน้ำไม้เลี้ยงนอกเฮ้ย มึงเบิ่งแล้วกอขางของน้ำนะ
อืมเอาก่อน
ขางนั่นนะ ขางพุ่นได้
ยัง แล้วก็มาหาทงยางนี่
แล้วมึงสิไปแกงยามใดบัดนี้
โอ้ยก็แกงย่ามมือผู้ใดมือเลยอะกู ย่ามมือก็คือมือแรงผู้ใดพี่น้องเอ้ย
อาโก ว่านะแกงใส่กบอีกนะ
แกงใส่กุกมันสิแกงใส่วิญญาณ
โอ้คำเป็นญาณกูก็ได้กินแต่ตอนหน่อไม้แล้ว เกลียดน้ำกินตอนบ่
ตอดไปกินนะ
เห็นบ่กูบ่กินโตงัวกูไปกินน่องงัวเด้ซะ
กินตู้เขาไปกินเนาะ
กินโตไปกินน่อง
โอ้ยมันก็ของเก่า
หั่นน่ะแนงหน่อไม้บักใหญ่ดำโอ้ มันบ่ได้คาร่ำอีหยังดอกพี่น้องแค่ว่าเราเป็นความดันนั่นแหละกินแล้วก็ปวดเส้นปวดเอ็น ปวดงอน
ไก่ ไก่แต่ห้ามบริสุทธิ์มาจากไก่
ปวดงอนแล้วก็ปวดหัวอุ้ยทรมาน
เขาจะเป็นโตพอแล้วเขาจะมือต้มสุ
มันทรมานคันกินผัด
โอ้
ไม่ใช่น้ำไม้ลายนะ บ่
อันนี้
กูไปพายเอาทงกูก่อนนะจังจังสิไปน้ำ เบิ่ง ข้าวต้มเจดำห่อ ห่อแต่เมื่อนะ นั่นเดจังนั่นเดนะสาย โอ้ย นี่พี่น้องกองเขา เครื่องถุงเนาะพี่น้องเบิดซ้ำนี่พี่น้องเว้ย เนาะเบิดซ้ำนี่มีแต่รอรุ่นคลิปต่อไปว่าสิได้จักสอบ ก็คึมอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เศร้าเนี่ยโว้ย ตกใจแห้งพี่น้องเอ้ยใจจดใจจ่อ อืม มาไม่ไล่พี่น้อง ข้าบักบัวหัวของน้ำ เฮ้ยลายหน่อป่ะนะบ่เฮ้ย หึ ลายหน่อป่ะนะบ่ <coughs> น้ำไม่ไหลเนี่ยเป็นลายกว่าหมูได้
เอาเพื่องนะมาใส่
ยังสนะพะโวอยู่นะ มึงอักฮักแหละ อืมพี่น้องเว้ย
นี่บอกเอาเพื่องนะมาปุ๊ก
โว้ยมีแต่ไก่แล้วมาสา ให้กินไก่ประทานน้ำไม้น้องเคยป่ะ ขางนั้นได้เบิ่งแล้ว ให้ปิ้งไก่บ่เห็ดซ้ำมึงดูพี่น้องมา เฮ้ยมึงว่ามันแก่แล้วนี่เฮ้ย นี่เครือหนึ่งพี่น้อง
อืมฮะโจคือปุ๊
และนี่เครือหนึ่ง
ปากระโบมันดิ้นเด้อ
พี่น้องผู้ อุ้ยตัวนี้ลายวีแห้ง
จังห่อข้าวต้ม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดวีพี่น้อง แล้วก็อีกหลายๆวีหลายๆเครือพี่น้องอยู่ทางใต้นี่ก็เครือหนึ่งหันเครือหนึ่ง
กูได้ กูได้กินข้าวใหม่ก็
อยู่ใต้ซองแล้วก็กล้วยง่าวอีก
กูได้กินข้าวใหม่ก็ห่อข้าวต้มก่อน
กูว่ากูว่ากูจะผากยาเขียวขายกูเอ้ย
อืม
อ่ะ วีละเศร้าบาทเศร้าบาทหรือว่าวีสิบพัน
ก็จะไปขายเบิ่แล้วบ่ให้กินเนี่ยละบ่เฮ้ย
ก็บ่ขายเบิดละเฮ้ย เบิดละบ่เฮ้ย ทางนี้ได้ซะเฮ้ย
อันเดียวเป็น เห็นในแต่บนเขาเจาะเมื่อวาน
ไผก็อยากเลี้ยวเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็ลงแล้วนะเฮ้ย
อืมใครก็แล้วเกี่ยว
ไปกี้ยังว่าเขาเมา
ใครก็ลง
อืม กี้ยังว่าเขาเมาที่ว่าได้นะ
เสียงกูหามันยังว่าเขาจะเอาบ่ได้ลงเขาจะเอาผ้าเกี่ยว
เห็นซะบ่นี่
อยากเห็นแน่แหละมันบ่แม่นเปิดมาก
มันมันใกล้ห้องน้ำแล้วตึงพี่น้องเอ้ยหมากใหญ่แห้งอะไร วีนี่จะเคลื่อนนี่จักวีถึงกันแปด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคือกันพี่น้อง แปดวีคือกัน
แต่ที่คือกันใช่บ่
<laughs> แปดวี ตัวนี้จักวีซะเฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าวีเฮ้ย กูได้กินกล้วยง่าวแล้วเฮ้ยกล้วยหอมหาวีเอ้ย
ว่าให้กินน้ำไหนได้เขากูได้กินกล้วย
อยู่ในเครือหนึ่งพี่น้องเนี่ยเครือนี่จักวีสี่วีเฮ้ย แล้วก็เครือน่ะอีกพู ต้นน่ะพี่น้องแล้วก็ต้นอยู่พูน อู้หลายเครือพี่น้องเอ้ยกินมาไว้ดอก
อันมันไก่ของหน้าแล้วมันตึง เอาเพื่องนะไปหยัดเขาเหงามันเพื่องมันมึน
ว่านะกูสั่งไก่ ต้มกินเบิดนะ
ไก่มันก็ปล่อยออกนอกหัวบ่ต้องมันเข้าไป
โอ้ยก็ไม่บ่มีปีกบิน ยังสามสี่หาเครือพี่น้องอยู่หันอยู่หันสองเครือกล้วยหอมมาเด้กล้วยอันนั้นเด้กล้วยไข่อันเด้ มีหมากเดียวนะ มันคือบ่ไปเอาซะมึงเห็นในหันต้นแต่แห่นะ
โอ้ยเอามาแต่หันแล้ว
ในห้องน้ำเบิ่งละ
บ่มีกำลังเป็น
งามมาลิ น้ำไม้น้ำหมอกพี่น้องเอ้ย
กำลังเป็นกระเจาะกระแจะ
เมื่อน่ะนางก็สิลงหวยว่าซั่นยังแงะเลาะ สิไปเลาะหวยต่อว่าซั่น
บ่ได้เลาะลายมือเลยพี่น้อง
เออ เลยลายมือแล้วเฮ้ยพี่ พี่แต่หวยถามหาอะไรแหละ อีดำๆแต่เตี้ยน่ะไปใส่เด้พี่ว่ะ
ตื่นมานะไปละหอบหนึ่ง ไปเลาะ
ลงไปเอาข้าวปลูกได้อันนั้นนะเรือรถไถหนึ่ง ที่เอาขึ้นมาพร้อมกันเลยผัดแยะมันปนแบบ
มันก็ได้หลายปานใดก็มาก
อ้าว ไปทางใดละดำ
ใช่
เห็นจอดรถคือบ่เห็นแหละ อันนี้หมักถั่วพี่น้อง แมงเดือนเพิ่นเอามาฝากมาต้มกินในมันจะบักถั่วยังเฮาบ่จักสื่อมัน ขอบใจแมงเดือนหลายๆเด้อ
มันมันแห้งเลยได้
สื่อมันว่าได้ได้ก็ดำ
จากมาคู่อิหยังเลย
เป็นคนๆพี่น้องแล้วก็ จักคล้ายๆหมาคามบ่บ่หักแต่มันบ่แม่นพี่น้องมันเป็นคนๆนวมๆนี่นะนี่นะนี่ แต่ว่าเจ๊ดำบอกว่ากินหลายแล้วเมาว่าซั่น โย
เคยเอามาอยู่แต่เคยหาเฮาไปงานอยู่ไทย
อืม
ไปงานอยู่ไทยก็แม่น้องอาย
ด้า โอ้ย ติดกีแล้วมาเห็ดหนายาวเสกเละอยู่บ่าวงามโอ้ กระบ่บ่ตาย อู้จะแม่นแซ่บจะแม่นนัวเนาะสิลงกินให้หน้าผู้ก็บ่ลง
นี่นะนี่นะนี่นี่กระปุกนี่เอาทางนี้ก็ได้นี่
มึงไปหุบขี้ไก่มาใส่ผักแป้นให้กู อยู่หันไก่กินเบิดสองนาน ออกมาไปโดเขาไปยังในสวนน่ะ รอรุ่นน้ำกันพี่น้องว่ากล้องสำนีสิได้ฮอต น้องแคทว่าหาสิบสอบว่าซั่น ตัวเก่าที่ปั่นปั่นน่ะสามสิบหก
มึงยังบ่เห็นของกูผักเป็น
มันก็สิได้แปดเก้าสิบเท่านั้นนะเฮ้ย
นี่บอกมึงยังเห็นของกูผักเป็น
เป็นดอกของมึงนะ
กูรักห้องมันใหญ่มีได้
อืมหลักเอาตอนใดเฮ้ย
แต่โอ๊ยแต่มันใหญ่มีเพื่อนเนี่ยอนาคต
ลูกสาวข่อยมาละ
เสียผม
ลูกสาวข่อยมาแต่โรงเรียนแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย แสบนะ
แต่พ่อในดำหน้า หลักห้องมันใหญ่มีน่ะ
อืม
เขาเมื่อบูชา
แต่เราบ่ทันตายบ่
เออ
บ่แม่นแต่เราบ่ทันมาแต่ไทยบ่
เออแต่เพิ่นไปไทยเพิ่นแล้ว
มาไข่มันคือสิเมื่อกินน้ำเมียอันผลแหล้วเนาะ
อืม
แต่ถ้ามาจับเอาไก่มาให้มันเฮ็ดสู่เมียมันกิน เจ๊ดำเฮ็ดเจ๊ดำบอกว่าค้านพี่น้อง ปิ้งเฮาก็สิกินป่นกบมันเก่าหั้นแหละเพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ ป่นกบสี่โตสู่ดิแทกกับฮิรันกิน กินแล้วก็ไป แปลงรถ
เรื่องเพียงจุมันดำมันดีมัน
นี่สิ นี่สิโทรนำลุงเตะก่อน
เองยังสิฮุบเขาส่วน
ลุงเตี้ยว่างตอนใด มาปั่นให้นี่
เออเขาเขาแล่นกลับคันเขาขึ้นนะเขาว่างคันเขาขึ้นมาคันเขากลับขึ้นมานะ
เนี่ยเนี่ยสิโทรนำก่อน
ไปจังไปปักสองมัน
เก็บผ้าเพียงสนิทเด้อพี่น้อง
นี่บอก
ฮะ
คันเขากลับมาปั่นกับปั่นแล้วมึงยังไป
ถามละก่อนว่าเราว่างเราสิกลับขึ้นมาอยู่บ่
อืม